สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนราษฎร์บูรณะนะครับสำหรับคลิปนี้ จะเลยมาจากหรือว่าทำต่อมาจากถนนเจริญนครนะครับ เป็นถนนราษฎร์บูรณะ เรามาดูกันเลยนะครับว่าในส่วนของตึกแถวแล้วก็อาคารพาณิชย์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ช่วงต้นๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเหมือนว่าจะมีการทำ คอนโดหรืออะไรนี่แหละนะครับ ก็เลยมาเจอ กลุ่มแรกที่เป็นตึกแถวก็ปิดสนิทนะครับ แล้วก็ดูกันมาเรื่อยๆ ในส่วนของราษฎร์บูรณะนี่นะครับสำหรับถนนตรงนี้เนี่ย ถ้าจะว่ากันจริงๆเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่าไกลปืนเที่ยงอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นเขตแดนติดต่อกับจังหวัดสมุทรปราการก็คือ พระประแดงนะครับ เรามาดูกัน แต่ว่าในส่วนของคอนโดหรือว่าตึกสูงอาคารสูงนี่เขาก็มีกันค่อนข้างจะเยอะนะแอบมีกันเยอะอยู่เหมือนกัน เนี่ยนะครับ ดูกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ก็ ค่อนข้างจะห่างแล้วก็ไม่ค่อยเปิดทำการกัน เนี่ย ดูกันไปเรื่อยๆนิดนึงมี ที่ไหนเปิดบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะปิดนะครับ เนี่ย ก็ดูกันไปอันนี้เป็นโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นกำแพงโรงงาน แต่ช่วงต้นๆ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเปิด แต่ก่อนปกติเป็นโรงงานนะครับ สไตล์อย่างนี้ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงต้นๆนะที่เห็นนะก็คือน่าจะ เป็นส่วนของกำลังก่อสร้างคอนโด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ราษฎร์บูรณะมีคอนโดหลายโครงการเหมือนกันนะครับ มีลุมพินีรู้สึกจะ2จุดด้วยซ้ำไป เห็นว่าเป็น เงียบๆหรือว่า ไกลปืนเที่ยงแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ เงียบนักสำหรับนักธุรกิจที่จะมาทำไอ้สไตล์สังหาที่จะมาทำคอนโด นี่ก็ถึงตรงนี้ มีห้างตรงนั้นไม่ได้เห็นนะครับ ก็คือบิ๊กซีแล้วก็ผ่านเขตราษฎร์บูรณะยังอยู่บนถนนราษฎร์บูรณะอยู่นะครับ ตรงนี้เห็นตึกสูงไหวๆก็คือธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ ก่อนจะถึงธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่เป็นโกดังนะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เลย จะเป็นในส่วนของโกดังจะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโกดัง ดูกันมาเรื่อยๆ จนถึงนี่เลยนะครับ สะพานพระราม 9หรือว่าสะพานแขวน เลยก็ติดกับธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ในเขตราษฎร์บูรณะ ในส่วนของ ธนาคาร ฝั่งของธนาคารเนี่ยที่ผ่านมานี้ส่วนใหญ่จะเป็นโกดัง ทางนั้นเลยนะครับ ของกรุงไทยก็มีของกสิกร ครับดูกันมาเรื่อยๆนิดนึงนะครับ ดูกันมาตรงนี้ก็ ถึง สะพานแขวนตรงนี้ก็มีการก่อสร้างกันอึกทึกครึกโครมอยู่เหมือนกัน ก็ผ่านมาตรงนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆของ ถนนราษฎร์บูรณะนะครับ ก็มาดูเหมือนกัน ที่ผ่านๆมาก็คือ ตึกแถวห่างนิดนึงนะครับ เพราะว่า เหมือนอย่างที่แอดเคยพูดอ่ะคือค่อนข้างจะไกลพื้นที่แต่ว่า มันจะมีโรงงานสลับ กันกับตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ แล้วยังมีคอนโดด้วยนะครับ แถวแถวนี้ไม่ได้หมายความว่า คอนโดจะไม่ขึ้นคอนโดหรูหรากันหลายโครงการอยู่เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่วงท้ายก็คือแจงร้อนนะครับ ก็คือ มีทั้งวัดแล้วก็โรงเรียนตรงนี้ก็จะไปต่อกับเขต อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เนี่ย ช่วงนี้ก็ยังเป็น ราษฎร์บูรณะอยู่นะครับ ในส่วนของถนน แล้วก็พอ ถึงคลองบางพึ่งนะครับ หรือว่าคลองแจงร้อนอะไรนี่เลย ก็จะเป็นในส่วนของ ถนนพระราช วิริยาภรณ์ ขึ้นกับจังหวัดสมุทรปราการอำเภอพระประแดงอันนี้ถึงแล้วนะครับ พระราชวิริยาภรณ์เพราะว่ามี เห็นวัดสวยๆอยู่ทางฝั่งขวามือ ครับในส่วนของท้ายๆของราชบุรณะมีคอนโดหรูหนึ่งตึกนะครับ ตรงนี้ก็แอบมีเหมือนกันไม่ใช่ว่า สถานที่หรือว่าถนนหนทางไกลพื้นที่แล้วจะไม่มีคอนโดหรูหรามีนะครับ เพราะว่า ไอ้ฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ฉะนั้นก็จะ การที่จะทำคอนโดหรืออะไรเนี่ยมันก็จะ ได้วิวทิวทัศน์แม่น้ำสวยงามนะครับ เห็นทั้งฝั่งกรุงเทพแล้วฝั่งธน เนี่ย ก็กันดูตรงนี้ก็ยังเป็นในส่วนของ ถนนพระราชวิริยาภรณ์นะครับ ซึ่งเป็น เขตของอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าถนนเนี่ย จะไม่ใช่ราชบูรณะนี่ก็จะเป็นถนนสองเลน อันนี้เขาเรียกสองเลนนะครับ ก็คือสวนทางกัน ก็คือถนนชนบทไปเลยนะครับ ตรงนี้ การเป็นอยู่หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็คงจะ ต่างจังหวัด นะครับ ไม่เหมือนกรุงเทพ เนี่ย ถนนหนทางช่วงนี้จะเป็น สวนทางนะครับ เข้าเขตอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ในส่วนตรงนี้ก็ น่าจะเป็น ส่วนท้ายๆนะครับ ก็คือถนนเนี่ยมันจะเป็นถนนทรงธรรม คือในส่วนของการผ่านเนี่ยผ่านถนนราชบูรณะมาถนนพระราชวีริยาภรณ์แล้วก็ถนนทรงธรรมเนี่ยแอดเองไม่ได้เขียนลงไปใน ด้านหน้านะครับ ไม่ได้เขียนตัวหนังสือลงไป เพราะว่า มันเต็มแล้วนะครับ ก็เลยเขียนแค่ แจงร้อน เพชรหึงกับพระประแดงนะครับ ตรงนี้ก็ใช้คำ พูดหรือว่าอธิบายให้ฟัง ในส่วนของตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ในเขตอำเภอพระประแดงก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ เนี่ยก็มีการเปิดกัน เนี่ยสังเกตว่าเขาก็ไม่ได้เปิดหนาแน่นเหมือนกับ กรุงเทพเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันมาก อันนี้เป็น บริเวณนะฮะฝั่งทางด้านซ้ายมือก็โรงเรียนเทศบาลวัดทรงธรรม แล้วก็วัดทรงธรรมนะครับ ตรงนี้ก็ในส่วนเป็น เส้นถนนของเพชรหึงนะครับ และก็ในอยู่เขตของเทศบาลอำเภอพระประแดงนะครับ ตรงนี้ครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนราษฎร์บูรณะนะครับ เริ่มจากราษฎร์บูรณะผ่านแจงร้อนพระราชวิริยาภรณ์ ถนนทรงธรรมแล้วก็ตรงนี้คือถนนเพชรหึงหรือเพชรหึงนี่แหละนะครับ สิ้นสุดตรงนี้ก็เทศบาลอำเภอพระประแดงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมกันไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ